สวัสดีครับ สวัสดีกับวันพุธที่ 25 ธันวาคมนะครับ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคมก็มีการประชุมของครม.นะครับ และได้มีมติครม.เห็นชอบกับ 2 มาตรการสำคัญนะครับ ที่จะนำเสนอในวันนี้ เรื่องแรกก็คือการ ผ่านร่างมติครม.เห็นชอบนะครับค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทนะครับ ซึ่งก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทุกจังหวัดนะครับ จะได้เพียงบางจังหวัดเท่านั้นนะครับ ก็มาดูว่ามีจังหวัดไหนนะครับ 4 จังหวัด 1 อำเภอที่จะมีการปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำก็คือ 1 จังหวัดภูเก็ตนะครับ 2 จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ 3 จังหวัดชลบุรีนะครับ 4 จังหวัดระยองนะครับ และอีก 5 นะครับเป็นอีก1จังหวัดแต่ว่าจะนับเพียง 1 อำเภอนะครับ นั่นคืออำเภอเกาะสมุยเท่านั้นนะครับ ที่จะได้อัตราค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทนะครับ ที่จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 เป็นต้นไปนะครับ ส่วนในจังหวัดอื่นนะครับ ก็จะมีการปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ให้ใกล้เคียงค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ โดยจะมีการปรับอัตราและแต่จังหวัดจะมีการพิจารณากันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นก็จะมีการปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทเพียง 4 จังหวัดและก็อีก 1 อำเภอเท่านั้นนะครับ ส่วนในจังหวัดอื่นๆก็รอการพิจารณาต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ส่วนในเรื่องที่2ก็คือการแจกเงิน 10,000 บาทในเฟสที่2 ที่จะโอนเป็นเงินสดเข้าทางบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกผ่านหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ โดยจะโอนเป็นเงินสดให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นะครับ โดยเป็นผู้ที่ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ แล้วก็ได้รับการพิจารณาผ่านเรื่องเกี่ยวกับกฎเรื่องของรายได้นะครับ คือมีรายได้ทั้งปีรวมกันไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีนะครับ และมีเงินเก็บไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ ซึ่งจะนับถึงวันที่ 30 มิถุนายน 67 นะครับ เกี่ยวกับเงินเก็บที่ไม่เกิน 500,000 บาท โดยมติครม.ก็ได้เห็นชอบเกี่ยวกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาค่าครองชีพนะครับ โดยจะต้องตัดผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 15 กันยายน 67 นะครับ นั่นหมายความว่าผู้สูงอายุนั้นจะต้องเกิดก่อนวันที่ 15 กันยายน 2507 นะครับ ถึงจะมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ที่จะได้รับการโอนเงินเป็นเงินสดผ่านทางบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกผ่านหมายเลขบัตรประชาชนเอาไว้นะครับ และเป็นผู้ที่จะต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐด้วยนะครับ และผ่านเกณฑ์การคัดกรองรายได้เกี่ยวกับรายได้ ถึงจะได้รับการโอนเงินในครั้งนี้นะครับ ซึ่งผู้สูงอายุท่านใดที่คิดว่าผ่านเกณฑ์รายได้และลงทะเบียนแอปทางรัฐเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ผ่านหมายเลขบัตรประชาชนเอาไว้ได้เลยนะครับ หรือผู้ใดที่มีบัญชีอยู่แล้วและไม่ได้ใช้จ่าย หรือดำเนินการอย่างใดก็สามารถไปตรวจสอบบัญชีว่า ยังใช้การได้หรือไม่และให้เปิดเป็นบัญชีที่พร้อมเพย์ที่ผูกผ่านหมายเลขบัตรประชาชนเอาไว้ล่วงหน้าเลยก็ได้นะครับซึ่งผู้สูงอายุที่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองก็จะมีประมาณ 3.2 ล้านรายนะครับโดยการกำหนดการโอนเงินนะครับจะโอนในช่วงเดือนมกราคม68นะครับซึ่งอาจจะอยู่ในช่วงของวันที่29ก่อนวันที่29นะครับถือว่าเป็นวันตรุษจีนนะครับก็นั่นเองนะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีการนำรายชื่อเข้าสู่แอปทางรัฐให้ทำการตรวจสอบรายชื่อนะครับและยังไม่มีการกำหนดวันออกมานะครับแต่ก็สามารถเข้าไปเช็ครายชื่อได้นะครับผ่านแอปทางรัฐนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับว่าท่านผ่านหรือไม่นะครับถ้าผ่านก็จะขึ้นระดับที่5นะครับก็คือผ่านเกณฑ์การรายได้นะครับก็สามารถได้รับเงินสดการโอนเป็นเงินสดนะครับแต่ถ้าขึ้นระดับที่4ก็หมายความว่าท่านไม่ผ่านเกณฑ์รายได้หรือเกณฑ์การคัดกรองนะครับแต่ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตามเงื่อนไขต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนในเฟสที่4ก็คือคนที่อายุยังไม่ถึง60ปีบริบูรณ์ก็คือ59ปีลงมานะครับที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับแล้วก็ผ่านเกณฑ์การคัดกรองรายได้นะครับซึ่งจะได้รับการโอนเงินในช่วงเดือนเมษายนนะครับก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกหนึ่งช่วงนะครับแต่ก็ต้องรอการแถลงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าในเฟสที่3นี้นะครับจะไม่ได้รับเป็นเงินสดนะครับแต่จะได้รับเป็นรูปแบบของเงินดิจิตอลแทนนะครับใช้ตามโครงการที่มีกำหนดมาแต่เดิมนะครับนั่นก็คือใช้ในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็ใช้ตามภูมิลำเนาของตัวเองตามบัตรประชาชนนะครับก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ในเบื้องต้นก็จะมีการโอนเงินให้ในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับและอีกหนึ่งกลุ่มที่รอคอยกันอยู่นั่นคือในเฟสที่4สำหรับบุคคลผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับหรือบุคคลที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้นะครับและไม่มีบัตรผู้พิการไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนในกลุ่มของผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้นะครับซึ่งในการมติครม.ที่ประชุมในเมื่อวานนี้ก็ยังไม่มีมติที่แน่ชัดนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็ได้สรุปว่าอาจจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมกราคมในปีหน้าเป็นต้นไปนะครับทั้งนี้ก็ต้องรอการแถลงจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับและในกลุ่มของเฟสที่4นี้ผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะได้รับการโอนเงินเป็นรูปแบบของเงินดิจิตอลนะครับจะไม่ได้รับเป็นเงินสดนะครับและใช้สิทธิ์ตามโครงการเหมือนเงินดิจิตอลทั่วไปนะครับซึ่งต่างจากกลุ่มที่1กลุ่มเปราะบางนะครับและกลุ่มที่2ผู้สูงอายุนะครับที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐที่จะได้รับเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกผ่านหมายเลขบัตรประชาชนนะครับส่วนในเฟสที่3และเฟสที่4นี้นะครับก็จะได้รับรูปแบบของเงินดิจิตอลแทนนะครับทั้งหมดนี้คือมติของครม.ที่ผ่านการประชุมออกมานะครับและเป็นข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอกันในวันนี้นะครับถ้าดีกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมนายแว่นด้วยนะครับวันนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ